สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง พบกับซ่องยายร้อยเด้อจ้าเด้อยายร้อยชมลา วันนี้ยายร้อยสิพาพี่น้องมาทำลาบ ลาบหมูตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ หมูอันนี้ยายรวนเลยเด้อพี่น้องรวน รวนใส่กับหอมแดง เรียบร้อย ตอนนี้ รอหยินจ้า เอาสิมาให้ลาบกันเด้อพี่น้องมื้อนี้โอ้เสียงกับบ่มี <coughs> อยู่สวนยางพี่น้องค่ะ อยู่สวนยางอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องค่ะ เอาสิมาลาบนี่อันนี้มะนาวนะคะบีบมะนาวลงไป ยังมืดมืดเนี่ยเด้อจ้ะเด้อตอนนี้ก็ตีห้ากว่าเด้อกับข้าวไปวัดจ้า แบ่งไว้ให้พ่อบ้านกับลูกกินน้ำ ทำ ทำหลายในจักหน่อยพี่น้องค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องยายร้อยเด้อพี่น้องค่ะช่องไม่ออกวัดช่องไม่ออกวัด เนี่ยใส่มะนาวลงไป <coughs> อันนี้นะ ขั่วพี่น้องขั่วแล้วตำประมาณ ตำตั้งแต่ตีสี่ แล้วเกือบตีห้าพี่น้องข้าวคั่วจ้ะ อาสิ วัฒนัดได้พี่น้องเลย ตั้งกล้องไว้ขากล้องก็อยากตำในสักหน่อย อันนี้ข้าวคั่วด้วยจ้ะเด้อใส่ลงไปจ้า ใส่ละลายแหนมจะหอม เฮ็ดเมนูบ้านๆค่ะ ยายกสิมัดไว้พี่น้องค่ะไม่ให้ความหอมเขาออกเนาะนี่นี่ ข้าวคั่วนะคะ อันนี้ก็จะตามด้วยปลาร้าเนาะลาบต้องใส่ปลาร้า แต่ยายร้อยกินปลาร้าขวดทุกคน ยายร้อยกินปลาร้าส้มตำ นี่เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่น้อยหนึ่งสีเข้มอย่าเฝ้าใส่หลาย สุรสบ่ใส่ก็ได้เลยพี่น้องเพราะว่าในปลาร้าก็นัวแล้ว เราก็คน คนให้เข้ากันนะคะ เห็นหุงก็อดเอาเด้อพี่น้อง ถ้าเรามีเงินไปซื้อขากล้องค่ะ เคยซื้อมาอยู่ฮอดบ่ใส่ประโยชน์พี่น้องเอ้ย งัดไปงัดมาขาหักซ้ำ เพราะท่านได้ เป็นขี้เอตอเอเตอร์ของเขาสับมุนไปขาหนึ่งแหละ <laughs> โคตรแหละ ทีนี้เราก็จะใส่อัน อะไรนะทุกคน ใส่พริกผงเนาะ พริกผง พริกผงกระตำเองนะคะแต่ว่าใส่ถุงไว้เฉยๆ กระปุกก็มีอยู่ค่ะกระปุกก็ใส่น้ำตาลใส่อะไรนี่ พริกผง แล้วก็ใส่หลายเผ็ดพี่น้อง ใส่พอดีพอดีนะคะ ก็คนคนคน นี่บอหน้าตาดีแล้วอร่อยแล้ว เดี๋ยวยายหั่น ผักหอมใส่ก่อนเด้อพี่น้อง ลืมหั่นผักหอม ผักหอมกะตามมีตามเกิดพี่น้องค่ะอยู่สวนยางเนาะ เขาไปซื้อในตลาดเออแล้วซื้อในร้านค้ามาไว้ผัด บ่ได้เห็ดเมนูนี่ผสมมือเปื่อยถิ่มพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นผักหอม ผักซี่ผักซี่ใบเลื่อยหรือผักหอมปีบ้านเฮา ยายเอาไป จ้ำจ้ำไว้ในข่างเคียงนี่ พอได้แก้คัดเนาะค่ะ กสิบ่หลายคือในอัน อันนั่นเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะนี่ยายจำไว้ในข่างเตียงนี้พี่น้อง เอามาพอแก้คัด โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวันนี้ เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างนะพี่น้อง ข้าวคั่วยายก็สิเป็นข้าวคั่วที่ ขั่วเหลืองๆนะคะยายไม่ใส่ข้าวคั่วดำนะจ๊ะ ทุกคนแต่ก็หอมโอเคอร่อย ใส่ผักหอมลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ คนค่ะ ยายกับ พัดหัวหอมแดงใส่แล้วค่ะพี่น้องหอมแล้วนะคะ นี่เรามาใส่เพิ่มความหอมเลยเพิ่มสีสันให้ ลาบหมูเฮาน่ากิน นี่ก็สิ ซิมนะจ๊ะซิมซิม ซิม ส่วนข่อยอยู่ใส่นอกคือบ่เห็นมีบ้าน โอ้ยเห็ดกินอยู่อันป่าค่ะลำบากเด้อพี่น้องค่ะ อยู่สวนยางค่ะผมเห็นบ่ ความหก สวนยางอยู่ในป่าในดงเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็ บูมเลยพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องไม่ออกวัดเด้อ เฮ็ดกับข้าวไปวัดได้จ้า ซิมก่อนซิมก่อนโอ้ยน้ำลายไหลแม่ น้ำลายแตก อืม อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว สูรสบ่ต้องใส่พี่น้องนัวแล้วเพราะว่าปลาร้าอัน <coughs> ใส่ส้มตำนะนะ เขาใส่สูรสแล้ว อืม แซ่บ เปรี้ยวหวานนัว อืม โอเคค่ะ แต่อยากเผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ดน้อยหนึ่ง ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจยายร้อยฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องยายร้อยด้วยนะคะ วันนี้ลาบหมูไปวัดพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวยายก็จะหาถุงลงมาใส่ เผื่อท่านใส่บาตร <coughs> เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าหญิงสายเสมอ เคยท่านใส่บาตร แต่เป็นที่เอเตอร์บ่ท่านใส่บาตรจ้าเถื่อพี่น้อง แต่ถ้าวันพระยายก็เร่งตัวเองนะวันพระ นี่เราก็จะใส่ถุงอันนี้นะคะใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ไปตักข้าวสวยเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็อยู่ในหวดนี่นี่เห็นบ่ยังไม่ได้ใส่ติ๊บพี่น้อง <laughs> สิใส่บัดนี้แหละ โอเคเด้อค่ะเด้อทุกคนไปก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่มาให้กำลังใจยายร้อยด้วยนะคะสวัสดีนะคะทุกคนแมงวันมาแล้วอ่ะโอเคสวัสดีค่ะ